สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพีทก็อยู่กันที่งานเปิดตัว Volvo EX30 ค่ะ ซึ่งเป็น SUV ที่เล็กที่สุดคันแรกของ Volvo ค่ะ เขาขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100%เลยนะคะ ซึ่งจากที่พีทฟังมานะ ราคามันดีมาก เปิดตัวที่ 1.59 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ และเขานะคะก็เคลมว่าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรแรกของเขานะคะ เร็วที่สุดอยู่เพียง 3.6 วินาทีเท่านั้นค่ะ คือตัว EX30 เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 3 type ด้วยกันนะ ได้แก่ iCore Single Motor นะคะ ที่เขาเคลมว่าแบตอะวิ่งได้ 480 กิโลเมตร แล้วก็อัตราเร่ง 100 กิโลเมตรแรกนะคะ อยู่ที่ 5.3 วินาที ตัวเนี้ย 1.59 ล้าน type ที่ 2 อ่ะจะเป็น Ultra Single Motor ค่ะ ซึ่งแบต 480 กิโลเมตรเหมือนกัน แล้วก็อัตราเร่งก็เท่ากันเลย 5.3 ส่วนตัว Ultra Twin Motor ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าอัตราเร่ง 100 กิโลเมตรแรกนะจะอยู่ที่ 3.6 วิ แล้วก็แบตวิ่งได้ประมาณ 460 กิโล ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1.89 ล้านค่ะ